MSM Review วันนี้พวกเราขอพาทุกท่านไปตะลุยร้านใหม่ฝั่ง Popular Walk กับร้านชานมไข่มุกมีความสุข และร้านฮัมบาก้าแฮมเบอร์เกอร์สไตล์ญี่ปุ่น ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แปลวนะคะ ก็เป็นเจ้าของร้านมีความสุขสาขาเมืองทองธานีนะคะ ร้านมีความสุขของเราเนี่ยจะเป็นชานมไข่มุกกระบอกนะคะ ร้านเราจะตั้งอยู่ที่โครงการ Popular Walk ค่ะ อยู่ถนน Popular 4 นะคะ หรือสามารถปักหมุดใน Google Map ได้เลยนะคะ ว่ามีความสุขเมืองทองธานีค่ะ สำหรับตัว signature ของเรานะคะ เราจะมีเป็นนมสดโคฟูกุกับชานมมีความสุขนะคะทำไมถึงชื่อนมสดโคฟูกุ คือทุกๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินว่านมสดไดฟูกุใช่ไหมคะ แต่คำว่าโคฟูกุของเราอ่ะ มันแปลว่ามีความสุขในภาษาญี่ปุ่น ซึ่งก็ตรงกับชื่อร้านของเรานะคะ เราก็เลยตั้งเป็นว่านมสดโคฟูกุ ซึ่งนมสดโคฟูกุเนี่ย มันจะไม่ใช่เป็นนมอย่างเดียว เราจะมีเป็นสูตรพิเศษของเราจะมีความแบบเข้มข้นนะคะ เป็นแบบ creamy ทานเข้าไปแล้วจะรู้สึกแบบว่าเอ้ยมันอร่อยมันอยากทานอีกนะคะ ใครไม่อยากกินแบบเป็นนมสดก็จะเป็นชานมนะคะ ชานมก็จะเป็นสูตรเดียวกัน เป็นสูตรเฉพาะของร้านเราลงไปอะค่ะ แล้วก็จะมีเป็นไข่มุกเยลลี่ brown นะคะ แล้วก็มีไซรัป brown เพิ่มความแบบว่าหอมหวานเข้มข้นลงไปค่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็นเมนู signature ที่ลูกค้าแบบชอบมาก ร้านอื่นๆก็จะไม่มีรสชาติแบบนี้แน่นอนค่ะ เป็น Tea Series ค่ะ Tea Series ก็คือจะเป็นชาทั่วไปเลย เป็นชาไต้หวัน ชาไทยนะคะ แล้วก็ชาเขียวมะลิจีน ชาเขียวมะลิจีนเนี่ยจะเป็นชาที่แบบหอมมากเลยนะคะ เป็นชาที่นำเข้าสำหรับใครที่ไม่ชอบแบบกลิ่นที่มีความนมก็สามารถทานชาเขียวมะลิจีนได้ค่ะ สำหรับ Fruit Series นะคะของเราก็จะมีทั้งหมด 4 เมนูค่ะ ก็จะมี ชาพีชนะคะ ชาสตรอเบอรี่ Autumn เนี่ยจะเป็นชาน้ำผึ้งมะนาว ซึ่งลูกค้าเนี่ยชอบทานมากเลยระหว่างตอนช่วงกลางวันนะคะ เพราะว่ามันเติมความแบบสดชื่นให้ลูกค้านะคะ แล้วสุดท้ายก็คือสปริงค่ะ สปริงจะเป็นชาผลไม้รวม ซึ่งชาผลไม้ของเราอะค่ะ เราจะมีเนื้อผลไม้ไปให้ลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนซีรีส์สุดท้ายเนี่ยนะคะจะเป็นซีรีส์ลาเต้ ซึ่งลาเต้ของเราไม่ใช่ว่าเป็นลาเต้ที่มีกาแฟนะคะ จะเป็นนม base ด้านล่างค่ะ แล้วก็จะมีเป็นการท็อปปิ้งโกโก้ กาแฟ ชากุหลาบ แล้วก็เป็นชาอัญชันนะคะ อันนี้คือพอเขย่าปุ๊บเนี่ยก็จะมีรสกลมกล่อมเลยนะคะสำหรับใครที่แบบชื่นชอบแบบไหนก็ลองมาทานดูได้นะคะค่ะ แล้วก็ส่วนท็อปปิ้งอะค่ะ จะมีเป็นไข่มุกป๊อปเยลลี่ brown นะคะ แล้วก็ไข่มุกคริสตัลนะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลย ซึ่งในแต่ละเมนูของเรานะคะ เราก็จะมีพวกท็อปปิ้งมีเสริมไปให้นิดนึงอยู่แล้ว แต่ถ้าลูกค้าอยากเพิ่มเนี่ยก็สามารถเพิ่มได้ค่ะ ระดับความหวานก็เช่นกันค่ะ เราก็มีทั้งหมด 25 5 ถึง 100 ค่ะค่ะสำหรับลูกค้าเก่านะคะที่ซื้อไปแล้วเรารู้สึกว่ากระบอกเนี่ยเราสามารถกลับมาขอนำกลับมาใช้ใหม่ที่ร้านได้ไหมนะคะที่ร้านเราเนี่ยสามารถนำกลับมาใช้ได้เลยนะคะโดยที่ลูกค้าเนี่ยล้างกระบอกมาให้สะอาดนะคะแล้วก็นำกลับมาให้น้องเติมได้เลยนะคะได้ส่วนลดไปต่อขวดละ5 บาทค่ะ สำหรับลูกค้าที่อยากมาทานนะคะก็สามารถมาทานได้ที่หน้าร้านนะคะหน้าร้านของเราเนี่ยก็จะมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้ลูกค้านั่งนะคะสามารถมานั่งทำงานนั่งคุยกับเพื่อนนัด meeting กับเพื่อนได้นะคะหรือว่าใครที่ไม่อยากเดินมานะคะอยากจะนั่งอยู่ที่ห้องหรือว่าที่ออฟฟิศก็สามารถสั่งได้ทาง LINE MAN นะคะแล้วก็โรบินฮูดค่ะร้านของเรานะคะเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากเติมความสุขระหว่างวันนะคะเติมความสดชื่นได้มาที่ร้านชานมไข่มุกมีความสุขนะคะเป็นชานมไข่มุกกระบอกเติมความสดชื่นระหว่างวันให้มีความสุขที่ร้านมีความสุขค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเจอรี่นะครับอยู่ร้านฮัมบาก้าครับเป็นเชฟที่ร้านครับผมร้านตั้งอยู่ตรง Popular Walk ครับผม ร้านฮัมบาก้าเมืองทองของเรานะครับก็จะมีเมนูต่างๆเช่นเมนูเบอร์เกอร์ครับเมนูข้าวแล้วก็เมนูของทอดของทานเล่นครับแล้วก็เมนูน้ำก็มีครับผมเป็นพวกอิตาเลียนโซดาอะไรเงี้ยครับก็มีฮะ เมนู signature ของทางร้านเรานะครับก็จะมีเบอร์เกอร์เนื้อครับแล้วก็เบอร์เกอร์ไก่กรอบครับถ้าเป็นของทานเล่นก็จะเป็นพวกตะกร้าฮัมบาก้าครับมันจะรวมของทอดที่อยู่ในร้านรวมในชุดเดียวครับผม เบอร์เกอร์ไก่กรอบของเราครับจุดเด่นก็คือของเราจะเป็นชิ้นใหญ่ครับใหญ่มากฮะถ้าผมทอดทั้งตัวได้นี่ผมทอดให้ลูกค้าไปด้วยแล้วฮะแล้วก็อย่างซอสของเราครับเราจะเป็นซอสที่เราทำขึ้นมาเองครับของทางร้านครับผมจะไม่ได้ใช้ซอสมะเขือเทศหรืออะไรทั่วไปเหมือนข้างนอกเขาอะไรเงี้ยครับจะมีซอสเฉพาะของทางร้านครับผมส่วนเบอร์เกอร์เนื้อบดของเรานะครับเราจะใช้สูตรหมักพิเศษของทางร้านครับแล้วจะมีความจุยซี่ของมันฮะแล้วก็ราดด้วยซอสพิเศษของทางร้านครับผมรับรองอร่อยแน่นอนฮะครับแล้วร้านของเราก็มีข้าวหน้าเนื้อวากิวด้วยครับ เนื้อเราจะใช้สไลด์ครับเป็นคล้ายๆเนื้อชาบูฮะ แล้วก็เอาไปผัดกับน้ำซอสของเราครับ ที่ร้านฮัมบาก้าของเราครับเปิดให้บริการเวลา 10 โมงครึ่งครับถึง 3 ทุ่มครับผมสำหรับช่องทาง Delivery ของฮัมบาก้าเมืองทองฮะหลักๆก็จะมี Line Man Food Panda ครับแล้วก็ Grab แล้วก็ Shopee ครับผมแล้วก็ Robinhood ด้วยฮะช่องทางติดตามของร้านฮัมบาก้าเมืองทองของเรานะครับก็มี 2 ช่องทางด้วยกันฮะก็ 1 เป็นเพจ Facebook ครับฮัมบาก้าเมืองทองครับผมแล้วก็ Instagram ครับก็จะเป็นฮัมบาก้าเมืองทองเหมือนกันครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะฝากร้านฮัมบาก้าเมืองทองไว้ด้วยนะฮะอยากให้เพื่อนๆทุกคนมาลองชิมลองทานกันครับ
ติดตามข่าวสารและคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่จะนำเสนอเคล็ดลับมีประโยชน์และไลฟ์สไตล์น่าสนใจ รวมกันไว้ที่นี่ที่เดียว MSM Community